เรามีโน้ตฮาวในการทำ telesales ค่อนข้างเยอะ ทำยังไงที่จะโทรไปแล้ว ลูกค้ายอมคุยด้วย ลูกค้าเชื่อถือ ปิดการขายได้ หาความต้องการของลูกค้าได้ ทำให้ลูกค้าซื้อซ้ำได้ อย่างที่ว่าครับ Database เรามี ห้า ล้านรายชื่อ เราเพิ่มคนจาก สามร้อย คนให้เป็นครบพันคน เราก็จะสร้างยอดขายเติบโตไปได้เรื่อยๆ อีกส่วนหนึ่งก็คือ outsource telesales ก็คือ e-commerce เนี่ยตอนนี้รู้แล้วว่าคำตอบสุดท้ายของเขาที่จะทำให้เขากำไรและเติบโตได้ยั่งยืนคือ telesales ที่ไปช่วยทำ crm
เพราะฉะนั้นถ้าโมเดลเนี่ยเราจัดการให้ดีเนี่ยหมายถึงว่าเราจัดการเรื่องจำนวนสินค้าจำนวนคนนะฮะแล้วก็ฐานข้อมูลให้ดีเนี่ยโอกาสที่จะขาดทุนมันน้อยมาก
จุดเริ่มต้นก็มาจากตัวผมเองเนี่ยทำเกี่ยวกับธุรกิจ direct marketing เยอะ แล้วเราก็มองว่าเรื่องของ telesales เนี่ยเป็นโอกาสในอนาคต เพราะว่าเมื่อ สิบเอ็ด ปีที่แล้วเนี่ยธุรกิจดิจิทัลเพิ่งเริ่มต้น เราก็คิดว่าในอนาคตเนี่ย telesales มันต้องเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้ธุรกิจดิจิทัลเนี่ยเจริญเติบโตขึ้นในอนาคตได้แน่นอน ก็เลยเริ่มตั้งบริษัท Nice Call ขึ้นมา
แล้วอย่างนี้โครงสร้างรายได้ตอนนี้แบ่งยังไงบ้างอะคะ
ก็จะมีอันแรกเลยที่เราทำมา สิบเอ็ด ปีแล้วก็คือช่องทางการขายทางโทรศัพท์ ก็คืออันนี้เป็นช่องทางการขาย outbound คือซื้อสินค้ามาแล้วก็ขายออกไป แล้วก็ส่งของเก็บเงินเหมือนเป็นค้าปลีกทั่วไปครับ แต่ว่าเราขายทางโทรศัพท์ ส่วนที่สองก็จะเป็นส่วนบริการ บริการเรามี สอง ส่วน ก็คือบริการแรกคือบริการ up selling ให้กับธุรกิจ e-commerce เมื่อธุรกิจ e-commerce ขายสินค้าครั้งแรกไปแล้วเนี่ยลูกค้ายังไม่ทันรับของเลยเนี่ย telesales จะโทรเข้าไปหาลูกค้า แล้วก็ upsell cross sell สินค้าเพิ่มเติมให้ บริการที่สองก็คือบริการตัว dedicate outsource ก็คือการ outsource telesales ให้กับแบรนด์ต่างๆ เพราะฉะนั้นใครทำธุรกิจ e-commerce อยู่อยากทำ repeat sale ให้เพิ่มขึ้นจากที่ทำอยู่ ก็สามารถมาจ้าง telesales ของเราเนี่ยทำเฉพาะของแบรนด์ตัวเองได้เลย ซึ่งประสิทธิภาพเนี่ยก็ดีกว่าที่ใช้เฉพาะ e-commerce อย่างเดียวเนี่ยเป็นเท่าตัว
โครงสร้างรายได้เมื่อกี้อะค่ะแบ่งสัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์บ้างอะคะ
ช่องทางการขายเนี่ยเราทำมา สิบเอ็ด ปีแล้ว อันนี้จะอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลย บริการเนี่ยเราเพิ่งเริ่มทำเมื่อต้นปีนี้ก็อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ในอนาคตก็คิดว่าจะขยายส่วนของบริการเนี่ยมากขึ้นตามการเติบโตของธุรกิจ อีคอมเมิร์ซ
ใน telesales อะค่ะขายสินค้าอะไรบ้างอะคะ
ใน telesales หลักๆก็จะขายสินค้าที่ซื้อซ้ำได้ มีลูกค้าเราอยู่มาตั้งแต่เปิดบริษัทซื้อกันมา สิบเอ็ด ปี ซื้อกันเป็นหลายๆร้อยครั้งก็มีหลายคน เพราะฉะนั้น telesales เนี่ยจะทำให้ลูกค้าซื้อซ้ำได้เยอะ แน่นอนสินค้าที่ใช้แล้วหมดไป ก็ทั้งกินทั้งใช้นะครับ หลักๆที่ยอดฮิตก็คืออาหารเสริม อันที่สองก็เป็นพวก cosmetic
แล้วอย่างนี้ในจุดเด่นของ NCP ล่ะคะมีอะไรบ้าง
จุดเด่นของ NCP ต้องบอกว่าเรื่องแรกคือเรื่องคน ตอนนี้พนักงานเรา สาม ถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์อยู่มาตั้งแต่เปิดบริษัทนั้นอยู่มาเป็น สิบ ปีนั้นก็จะมีความเชี่ยวชาญ เพราะฉะนั้นเรามีโน้ตฮาวในการทำ telesales ค่อนข้างเยอะทำยังไงที่จะโทรไปแล้ว ลูกค้ายอมคุยด้วย ลูกค้าเชื่อถือ ปิดการขายได้ หาความต้องการของลูกค้าได้ทำให้ลูกค้าซื้อซ้ำได้ อันที่ สอง เรื่องเทคโนโลยี อันนี้สำคัญมากซอฟต์แวร์เนี่ยเรา customize เองพอดีผมจบทางด้านเทคโนโลยี management นั้นผมก็จะดีไซน์ซอฟต์แวร์เอง แล้วเราพัฒนามาตลอด สิบเอ็ด ปี เพื่อให้ซอฟต์แวร์เนี่ยเหมาะสมกับการทำ telesales มากที่สุด รวมไปถึงในแง่ของ Security ด้วยว่าข้อมูลหรือ Data ที่เก็บอยู่ในนั้นต้องปลอดภัย ไม่สามารถที่จะมีใครเนี่ยเอาออกไปได้โดยง่าย
เราเปิดบริษัทมา สิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ ตอนนี้ฐานข้อมูลลูกค้ามีอยู่เท่าไหร่อะคะ
ก็มีอยู่ ห้า ล้านรายครับ แล้วก็ใน ห้า ล้านรายเนี่ย เวลาเราทำงานก็คือว่าเราสามารถวิเคราะห์ลูกค้าได้ทั้งหมดว่าลูกค้ามีพฤติกรรมการซื้ออะไร ลูกค้าควรจะซื้อสินค้าอะไรต่อเนื่อง Database กลุ่มนี้เนี่ย match กับ tele คนไหน เอาแบบ basic ง่ายๆ เราตามภูมิภาคก่อน ถ้าเรามี tele ที่คุยภาษาใต้ได้ เราจะ assign ลูกค้าที่เป็นคนใต้ไปเลยงั้นเวลาเขาพูดภาษาใต้กันอ่ะ จะรู้สึกว่าเป็นคนกันเองมาก ก็จะค่อนข้างที่จะคุยกันง่ายขึ้น
อย่างช่วงนี้ค่ะ มันมีข่าวแบบว่าแก๊ง call center ระบาดแบบหนักมาก คืออยากรู้ว่ามันส่งผลต่อการทำธุรกิจของเราด้วยไหมอะคะ
สองสาม ปีที่ผ่านมาที่มีแก๊ง call center ต้องบอกว่ามันเป็นผลดีต่อธุรกิจเรามาก เพราะว่าการโทรไปเนี่ยแต่ก่อน contact เราเรียก contact rate นะว่าโทรไปจะมีลูกค้ายอมคุยกับเรากี่คน สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย contact rate ตรงนี้มันเพิ่มขึ้น เราวิเคราะห์จาก สองสาม ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือไม่เคยมีแก๊ง call center ที่ไหนเนี่ยเอาบริษัทขายอาหารเสริมไปล่อลวงประชาชน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหน่วยงานราชการเป็นบริษัทดังๆใหญ่ๆ แล้วก็ไม่มีข้อมูลที่มากพอ ในขณะที่ของเราเนี่ยเวลาเราติดต่อไปหาลูกค้าเนี่ยเรามีข้อมูลมากพอว่าลูกค้าเคยซื้อสินค้านี้ไปจากเราเมื่อไหร่ทานไปแล้วเป็นยังไง แล้วเวลาเราขายเนี่ยง่ายมากคือสินค้าที่เราขายทุกชนิด คุณไม่ต้องโอนเงินก่อน คุณไปจ่ายเงินที่หน้าบ้าน เปิดสินค้าดูพอใจใช่สิ่งที่ใช่ก็จ่ายเงินสดไป บวกกับ call center เล็กๆ ที่เป็น telesales เล็กๆ แล้วไม่มีข้อมูล reference แบบนี้อาจจะไม่ได้ใช้ฐานข้อมูลที่ถูกต้อง ก็เริ่มล้มหายตายจากไป เพราะว่าลูกค้าเขาก็จะประชาชนก็เริ่มไม่เชื่อถือ หรือธุรกิจอื่นที่ทำ telesales อาจจะลดลง ก็เลยทำให้ Nice Call เนี่ยสามารถติดต่อลูกค้าได้ค่อนข้างดีครับ
NCP ค่ะ เราเข้าตลาดครั้งนี้นำเงินไปใช้เรื่องอะไรบ้างอะคะ
ก็เรื่องแรกนะครับก็คือเรากำลังสร้างสำนักงานแห่งใหม่ แล้วก็จะเป็นศูนย์กลางของธุรกิจ telesales ด้วยว่าใครอยากจะเข้ามาดูธุรกิจ telesales นะครับทำยังไงแบบไหนเราก็จะเปิดเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้เรื่อง telesales ด้วย
คาดว่าน่าจะก่อสร้างเสร็จนี่ปีไหนอะคะ
ไตรมาสสี่ปีหน้าครับปี หกแปด อีกส่วนหนึ่งก็จะไปขยายโครงการคืนคนดีสู่สังคมที่จะไปสร้าง Contact Center อยู่ในเรือนจำโครงการนี้คือเราเซ็น เอ็ม โอ ยู กับทางกรมราชทัณฑ์เลยนะครับก็คือเราเริ่มทำตั้งแต่ปี หกสอง ห้า ปีแล้ว ก็คือโครงการที่เราไปตั้ง Call Center Telesales เนี่ยในเรือนจำเลยนะครับก็ไปสร้างห้องทำงาน telesales นะครับอยู่ในเรือนจำมีระบบโทรศัพท์มีคอมพิวเตอร์อยู่เรียบร้อยแล้วก็ใช้ความสามารถของนักโทษหญิงนะครับเราก็ฝึกให้เขาเป็น telesales แล้วก็นักโทษหญิงเนี่ยก็จะมาทำงานเป็น telesales ให้เราอยู่ในเรือนจำเลย แล้วก็ได้ค่าแรงได้คอมมิชชั่นได้อะไร และเราก็คาดหวังว่าตอนที่เขาพ้นโทษออกไป มีครอบครัวมารับมีอาชีพมีเงินก็สามารถที่จะเลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวได้ก็ไม่หวนกลับไปทำผิดซ้ำๆอีก
ตอนนี้พนักงานจากเรือนจำอะค่ะมีประมาณกี่คนนะคะ
พนักงานจากเรือนจำตอนนี้มีประมาณร้อยกว่าคนก็จริงทัณฑสถานหญิงเนี่ยที่เป็นเรือนจำหญิงมีอยู่แปดแห่งทั่วประเทศเราคิดว่าเราจะขยายตั้งเป้าจะขยายครบแปดแห่งปีหนึ่งเนี่ยจะขยายให้ได้หนึ่งร้อยที่นั่งก็คือให้ได้หนึ่งร้อยคนทุกๆปีครับแล้วก็เรามีเฟสสองก็คือหลังจากพนักงานเนี่ยพ้นโทษไปแล้วนะครับบริษัทก็จะรับเป็นพนักงานของบริษัททันทีด้วยครับ
เงินระดมทุนอีกส่วนหนึ่งอะค่ะมีแผนไปพัฒนาเรื่องอะไรไหมคะ
ก็มีพัฒนาตัวซอฟต์แวร์ซึ่งซอฟต์แวร์เราใช้มาสิบเอ็ดปีแล้วพัฒนาไปเรื่อยก็คิดว่าถึงจุดที่เราอาจจะต้องอัปเกรดชุดใหญ่เปลี่ยนแพลตฟอร์มใหม่ในปีหน้าครับ
แผนธุรกิจค่ะระยะยาวแบบหลังเข้าตลาดสัก สามถึงห้า ปีอะค่ะ NCP เนี่ยเราวางแผนการเติบโตไว้ยังไงบ้างอะคะ
อย่างที่ว่าครับ Database เรามีห้าล้านรายชื่อแล้วก็ telesales หนึ่งคนเนี่ยจะใช้ Database อยู่ประมาณเดือนเฉลี่ยประมาณ สี่พัน เพราะฉะนั้นในห้าล้านรายชื่อถ้าหาร สี่พัน เราจะมี telesales ได้ประมาณพันกว่าคนปัจจุบันเรามี telesales อยู่เกือบๆสามร้อยคนดังนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับเราเป็นโรงงานที่มีออเดอร์อยู่พันหนึ่งแต่เราผลิตได้แค่สามร้อยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องขยายโรงงานเพื่อให้ cover ตรงนั้นเพราะฉะนั้นการเติบโตของเราเนี่ยด้วย basic ก่อนก็คือด้วย database ฐานเดิมเราเพิ่มคนจากสามร้อยคนให้เป็นครบพันคนเราก็จะสร้างยอดขายเติบโตไปได้เรื่อยๆในอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนทาง e-commerce ที่กำลังเติบโตเราก็มีบริการสองส่วนที่เล่าไปแล้วซึ่งบริการเนี่ยก็จะสามารถเติบโตควบคู่ไปกับ e-commerce ได้อย่างรวดเร็วด้วยเช่นกันบริการแรกคือ Upsell ก็คือถ้าลูกค้าสั่งซื้อสินค้ามาทาง e-commerce แล้วเราก็จะมีพนักงาน telesales เนี่ยโทรเข้าไปเพื่อจะ Upsell สินค้าใหม่ๆหรือสินค้าเดิมเพื่อให้ออเดอร์นั้นๆมันโตขึ้นอีกส่วนหนึ่งก็คือ outsource telesales ก็คือ e-commerce เนี่ยตอนนี้รู้แล้วว่าคำตอบสุดท้ายของเขาที่จะทำให้เขากำไรและเติบโตได้ยั่งยืนคือ telesales ที่ไปช่วยทำ crm งั้นทุกคนอยากมี telesales แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ทำธุรกิจนี้มายาวนานไม่ได้มีประสบการณ์หาคนไม่ได้ก็สามารถมาใช้บริการเราได้ในอนาคตเราตั้งเป้าว่าปีหน้าเนี่ยธุรกิจบริการจะเติบโตขึ้นมาเป็นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายของทั้งบริษัทแต่ในส่วนของกำไรอาจจะประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มาจากธุรกิจบริการ
ราคาหุ้นของ NCP อะค่ะตั้งขึ้นมาจากสมมติฐานอะไรบ้างอะคะ
ก็จริงๆก็คงมาจากการขายและการบริการนะฮะแต่ว่าจากของเดิมเนี่ยมันจะเป็นการขายซะเยอะบริการเนี่ยจริงๆเพิ่งเริ่มปีนี้แต่ว่ามันจะมี potential ที่จะเติบโตในอนาคตถ้าเปรียบเทียบกับหุ้นที่อยู่ในตลาดนะฮะถ้าอย่างดูที่ขายอาหารเสริมนะฮะหรือเวชสำอางอะไรพวกนี้จริงๆผมว่าก็ดูเทียบกับ อาร์ เอส ก็ได้หรือถ้าเกิดเราจะไปดูอีกมุมนึงเนี่ยคนที่มี telesales เยอะๆนะฮะอีกกลุ่มนึงไปเลยก็อย่าง ที คิว เอ็ม เนี่ยอาจจะเป็นดูว่าเป็นนายหน้าขายประกันแต่ว่าเขามี telesales เยอะแล้วก็ปิดการขายเหมือนกันก็พอดูได้ครับช่วงที่ตลาดดีๆนะครับก็ พี อี ในกลุ่มพวกนี้จะอยู่มาสักยี่สิบเท่า สิบห้าถึงยี่สิบ เท่านะฮะสิ่งที่นำเสนอในการขายเนี่ยมันเป็น telesales คือจำนวนคนที่เสนอไปเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยเราอาจจะมองได้ว่าเอ๊ะถ้ายิ่งมีจำนวนคนเยอะเราอาจจะเสนอการขายได้เยอะบริการลูกค้าได้เยอะขึ้นมันจะต่างจากบริษัทอื่นยกตัวอย่างเช่น บริษัท A ที่เขาจะต้องโฆษณา เราไม่ต้องโฆษณา เราไม่มีค่าใช้จ่ายตรงนั้น เพราะฉะนั้นถ้าโมเดลเนี่ยเราจัดการให้ดีเนี่ยหมายถึงว่าเราจัดการเรื่องจำนวนสินค้าจำนวนคนนะฮะแล้วก็ฐานข้อมูลให้ดีเนี่ยโอกาสที่จะขาดทุนมันน้อยมาก แต่ถามว่ามันจะโตก้าวกระโดดไหมมันไม่โตก้าวกระโดด แต่ว่ามันจะ step up ขึ้นไปเรื่อยๆ ตามจำนวนคนที่เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันเป็นธุรกิจที่ดูง่าย แล้วก็มีความเสี่ยงน้อย อันนี้ก็เลยฝากไว้ครับ